ก้อยโคโลแบบบรรเทาสดเลย อันนี้คือดูความสดความใสของเนื้อนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือเป็นการแบบต้อนโคโลเคยเลยตอนใหญ่ๆโอ้โหเขาเรียกว่าตอนตาเลือก เอ๊ะรอยเลือดเลยบาดนี่ เฮ้ยมันเป็นตายานเพิ่นไปมาขอจักหน่อยกัน
แต่กล้องน้องย่ายนี่ร้านย่ายนี่มันบ่ใช่ส่วนเจ้าธรรมดาเนี่ยอ่ะละ
โอ้เข้าปากได้บ่ล่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบงอีหลาผู้แขวท่อบักแข้งย้ำมือแรงไออยากไล่ตัว <laughs> พี่น้องครับต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่สแต็กแดกตับ
เดี๋ยวเอาไม่รู้
นะ
แก้วท่อบักแข้งยัง
แถวท่อบักแข้งอ้ายอยากพานอนตะแคงแล้วแทงกระนำให้ซ้ำใจ
เสด้
แท่งหยังดอกสะดอกว่าแท่ง
แท่งสนุกแท่งสนุกนอนแต่แข้งแท่งสนุก
อ๋อแท่งสนุก นอนตะแคงนี่อ๋อนอนตะแคงแท่งสนุก
แมน
จ้า
ตอนนี้เขาอยู่ที่ลาดกระบังครับพี่น้องครับ
จ้า
มาตามหาร้านอาหารของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลบ่าวบอยซอยถี่ครับคลิปคนนี้มีแต่เอาเนื้องามๆเฮ็ดคลิปสังเกตจากคลิปหนึ่งที่เราเคยไปเริ่มหาแกแรกๆเลยครับบ่าวบ
จังหวัดอุดรธานี
อยซอยถี่ไปที่จังหวัดอุดรธานีตอนนั้นเพิ่งมีสาขาแรกแล้วก็ทำอยู่ทุ่งนา
จ้า
เราเนี่ยต้องขับรถผ่านลุยขี้ดินแดงฝนก็ตก
ฝน ตก จ้า
แล้วก็วันนั้นเป็นการเริ่มต้นของผู้ชายคนนี้ที่พร้อมที่จะลุยตอนนี้มี7สาขาแล้วบอก
จ้า
สืบมามี7สาขาหลังจากนั้น1ปีออกสแตกแดกตับไปจนมีอีกสาขาหนึ่งอยู่นี่ลาดกระบังเนี่ย สุดยอดไหมคนเราเนี่ยถ้าความมีความฝันเหมือนผมเนี่ยผมฝันอยากทำหนัง
ยอด จ้า
ผมก็หาโอกาสอยากทำหนังมาตั้งแต่เด็กๆเรา
ได้มาเกลือบ่มาเกลือใส่แกบ
อันนั้นหนังง่วมาแมนเรื่องแรกคือหนังของเราเนี่ยเราได้เห็นคนข้างบ้านเรามาเล่าเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้ฟัง
จ้า
จนเกิดมาเป็นหนังเรื่องนี้
จ้า
ถ่ายทำมานะครับเตรียมงานเมียปีกว่าๆแล้วนะครับเดินทางไปที่ประเทศเกาหลีนี่เห็นว่าบรรยากาศที่เกาหลีเดี๋ยวบ่เบาหลายเพราะฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องไว้ก่อนเลยครับพี่น้องครับ
จ้า จ้า
เร็วๆนี้ครับในโรงภาพยนตร์ครับกับการทุ่มทุนสร้างของพี่อี๊ดโปงลางสะออนนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆเราจะได้ชมกันแน่นอนปีนี้ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังแรงใจครับก็ให้เสียหน้าพี่น้องมันเฮาอยู่แล้วนะครับพี่น้องอ้าวแต่ว่ามื้อนี้ได้ข่าวว่าเนื้อมาแล้ว
แน่นอน เนื้อมาแล้วเนื้อมาแล้วขึ้นเครื่องมาเลย
เนื้อมาฮอดสดๆใหม่ๆจากมุกดาหารเข้าไปในครัวกันเลยครับไป
จ้าจากมุกดาหาร
อันนี้บอกว่าได้เนื้อมาเมื่อกี้เองนะครับส่งตรงมาจากทาง
จ้า มุกดาหาร
มุกดาหาร เฮ้ยคุณส่งมาทางไหนมาทางเครื่องบินนี่เนาะ
ลงมาทางรถนี่แหละ
เอาขนาดยับไปกล้องเห็นเลยนี่เอานั่น อันนี้บักไข่หลัง ปาดนะครับคันเนื้อมันต้องเนื้องัวบ้านเฮาแม่นบ่ครับนี่
ต้องเนื้องัวบ้านเฮาเพราะถ้าเนื้องัวข้างบ้านเดี๋ยวเขาถูกจับ
นี่สายเครื่องในโอ้เนื้องามๆนี่ครับนี่
ถึงร่างคนเลย สวดบอก
เวลานี้ลงเครื่องบินมาเลยว่าซั่นขาลั่งน่องไล่โอ้เดี๋ยวน่องไล่เนี่ยคืออันนี้เอามาทำเป็น
น้องไล่ครับ
จิ้มจุ่มบ่นี่
จิ้มจุ่มครับ
จิ้มจุ่มน่องลาย
ลวกจิ้มก็ได้ครับ
นี่หลายๆโลป่ะครับนี่
เมื่อหลายโลอยู่ครับ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับนี่
11 โมงถึง5 ทุ่มครับ
11 โมง
5 ทุ่ม
11 โมงถึง5 ทุ่มเนาะ เดี๋ยวเมนูเข้าไปเบิ่งกันครับว่ามีหยังครับโอ้โหอลังการนะ
เอาแค่นี้เนาะหรือว่าเอาอีกว่า
ไอ้ยังเห็นอันบักพร้าวบ่นะ
อันนี้เอ็นแก้วครับเอ็นแก้วไว้ต้ม
อ๋อเอ็นแก้วโอเค
ซุปข้างในครับ
เห็นความแสบความนัวบ่ชัดมันในครัวมันแบบทีมไทยลำบากเดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกให้พี่น้องได้เห็นเลยว่าเนื้อร้านบ่าวบอยซอยถี่สมกับที่เพิ่นแบบบอกว่าอยากให้มาพิสูจน์บ่ไป
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
โอ้พี่บอยซอยถี่ครับวันนี้ครับ กับเจอกับอิส
โอ้ดีใจเด้
บ่าวอิสซอยหยิกหยิกครับ มาหาอีกแล้วจำได้ไหมครับผู้ชมครับตั้งแต่ตอนที่เข้าไปสาขาแรกๆอยู่ทงหน้าเนาะบ่าวบอย
แม่ครับผมพี่
โอ้เห็นความสำเร็จแล้วบอกว่าตอนนี้มีกี่สาขาครับนี่
ตอนนี้มี7 สาขาครับผม
ฟาด7 สาขาแล้วข่อยไปเห็นอย่างอยู่ว่าข่อยขึ้น
จำครับ
ฮะ
ผมจำครับว่าพี่เดี๋ยวเรื่องไม่ได้เมื่อพี่ไปหาผมอยู่สาขาหนึ่งทำเบื้องนั่นละต่อไปนี้มันถือว่าคือเก่าสัตว์ว่าพี่อีทว่าเมื่อนั้น
นี่แหละครับเห็นแล้วโอ้ขนคิงลุกได้นี่ต่อยอด
จำบ่เรื่องเลยครับ
บ่าวบอยซอยถี่ครับผลของการทุ่มเทแล้วก็ต่อยอดพี่ๆน้องๆได้ออกโซเชียลด้วยกันออกช่องสแต็กแล้วก็วันนี้ครับปีกว่า2 ปีเองมั้งปีกว่าบ่เหรอ
แม่นครับปีนึงครับ
ตอนนี้บ่าวบอยมีสาขาไหนบ้างครับ
ตอนนี้มีสาขา1และ2อยู่ที่อุดรทั้งคู่ครับแล้วก็สาขา3อยู่ขอนแก่นครับสาขา4อยู่ที่พี่อีทไปถ่ายวันนี้ครับ
โอ
สาขา5อยู่พิษณุโลกครับสาขา6อยู่
้
อุบลครับสาขา7อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ปาด เฮาเนี่ยยังให้หอดใส่ตะบ่าวบอยไป7 สาขาแล้วสูนี่แหละครับ
เปิดไลฟ์เลยครับเปิดเอาม้วน
โอ้ยนี่พี่เนี่ยเห็นมือนี่ได้เนื้อมางามเลย
ครับผม
ได้เนื้อมางามตอนนี้อยู่สาขาลาดกระบังบ่าวบอยเพิ่นบินไปดูงานอยู่ประเทศจีนมาสั่นเพิ่นว่ามือนี่พี่น้องเบิ่งครับเนื้อ
เอามือละ 2 ยกครับผมรอบเสาร์กับรอบแรกครับ
เอางามเนาะ
พุ่นน่ะรอบเช้าก็รอบแรงเนื้อแบบมือนี่เห็นแบบนี่โดยเฉพาะตัวนี้เลยอันข้าวนี่
ครับผม
พี่บอยมีโอกาสมาเยี่ยมมายามกันในเด้อครับบ่าวบอยตอนนี้มีอยู่ ดรีมเวิลด์ปากเย็ดแล้วก็อยู่พัทยา
ตั้งใจว่าจะไปพัทยานะครับเนี่ย
ครับเมื่อใดว่างๆโทรมาเด้อ
ครับผมพี่
ครับอุ้ยเนื้อเต้นเนื้อเต้นพุ่นน่ะเนื้อเต้นดึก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 พุ่นน่ะเฮ้ยเขามาใกล้ๆน่ะโอ้ยบักฮาเขย่าโต๊ะ ยาโจกเขย่าโต๊ะโอเคบ่าวบอยลำรวยครับ บ่าวบอยซอยถี่ครับนี่ก็เป็นเจ้าของร้านนะครับเปิดแป๊บเดียว1 ปีได้7 สาขาแล้วนี่ก็ยังรู้สึกว่านี่แหละครับพี่น้องครับคนเฮ้านี่โดยเฉพาะคนอีสานมันเฮ้านี่เป็นคนเก่งเป็นคนที่กล้าลงมือเพราะฉะนั้นเอาความเก่งของเจ้าของออกมาลุยเอาความฝันของเจ้าของมาลุยครับบ่ต้องรอให้พร้อมพร้อมหลายมันกับบนอยู่สิเริ่มมือใดความพร้อมจะเริ่มแบบยังบ่พร้อมอีกแล้วครับพี่น้องอ้าวตอนนี้เราได้ยกเนื้อสวยๆแบบนี้ครับมาโชว์ข้างนอกเพราะว่าข้างในมันแออัด มันยากในการทำงานก็เลยขออนุญาตพี่เขาบอกเอามาโชว์เลย เนื้อมาไหมอันนี้เอ้าบริเวณนี้ไอ้เป็นไดแน่นี่
อันนี้ครับ เนื้อเสือครับเนื้อ
เสือหรือว่าข้าววันนี้เนาะ
อันนี้บักพร้าวมันครับ
โชว์ให้พี่น้องเห็นในโชว์ในโชว์นะ โอ้พาดูเวลา
บ่อนี่เนื้อมันผ่ามาแล้วครับ
เขาใส่เฮ็ดนี่เฮ็ดเมนูหยังอันนี้
เป็นมะพร้าวเสือเบิร์นครับ
เอาเมนูเนี่ยน้ำได้มะพร้าวเสือเบิร์นอันนี้เนื้อบักพร้าวเนาะ
ครับ ครับ
หรือว่าเสือร้องไห้อันนี้ก็ตับ อันนี้ตับ ในส่วนตับสวยงามนะครับนี่ยังงามเลยแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อสะโพกโบกดากมองเนียนมันบ่
คนเอานี่ละ
คน
คน
โอ้เอาเนี่ย
อันนี้พวกเครื่องในอันนี้หัวใจ
ใส่ลามครับ อันนี้ผ้าซีอิ๊ว30 กีบ พันกีบเนี่ยก็ได้
กันเทนา
พวกนี้ เฮ็ดเมนูหยังนี่
นะ อันนี้สิเห็ดมันมีเมนูลาบเหนียวครับ
ลาบเหนียวคือยังปลาเนี่ยบ่
ก็ครับ
โอ้ลาบ
เอาแค่เอามาฝักแล้วก็ตำสะโขก
ไปตำ เมนูยอดฮิตที่ร้านคือ
มะพร้าวเสือเบิร์นครับ
มะพร้าวเสือเบิร์น
เอาเสือเบิร์นเอาจัดเลย นี่เขากำลังเอามะพร้าวออกจากเสือร้องไห้นะฮะ อ๋อตรงนี้เพิ่ง <laughs> ไปยัง
นะ
ย่าน
ว่าชอบเสียงนี้เลย
<laughs> นี่อันนี้ก็ต้องจองไหมเสือเบิร์นเนี่ยเพราะว่ามันมีหน่อยเนาะ
ครับต้องจองครับ
จอง
จองแบบนี้ป่ะ
คัน walk in บ่ได้ต้องจอง
จองนี่ป่ะ
อันนี้ขั้นจอง โอ้เห็ดเจียวจูก็ดีแซ่บด้วยเผาเลย
แซ่บเพื่อน
ได้เห็ดเจียวด้วย
ตอนใหญ่ๆเนาะ
โอ้นี่พี่น้องนี่สีสมสีแบบออกเหลืองๆจักหน่อย อันนี้จะ burn แล้ว
จะเบอร์แล้วครับประมาณนี้ครับ
โอ้อันนี้ก็เจ้าของร้านนี่เนาะหุ่นส่วนกันมาสั่นขอชิมเลยนะไอ้แป๊บนึงนี่ครับพี่น้อง
จะ กินเผ็ดนะเดี๋ยวมันเบิร์นลำบาก
ก็พักแก้ว
แบบเนี่ย อันนี้คือเซ็ตเห็นบ่เห็นบาบอยโฆษณามานั่งปุ๊บต้องมีอันนี้เลยใช่ไหมผู้จัดการครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เป็นชุดออเดอร์ไปต้อนรับเลย
ใช่
เขาจะมีแบบนี้มาให้เลยแหนมมีผักต่างๆอ่ะ burn เลย อันนี้จำได้ว่าผมเคยทำตอนอยู่ในคลิปที่ไปหาพี่ดาพี่บอยพี่ดาตะแกสมัยอยู่2 ปีที่แล้ว
อยู่อุดรนี่บอก
อยู่เชียงใหม่มันเป็นความมันกรอบนะครับพอมาโดนความร้อนมันจะยิ่งเพิ่มความกรอบแล้วก็ความหอมเข้ามานี่แหละฮะ burn
ที่ว่ามันกวนไหม ที่ว่ามันกวนไหม นะ
ใจกวน
ไม่เนี่ยผมกวนไหมเนี่ย
เดี๋ยว
บ่ใส่เกลือเลยเป็นบ่
บ่ครับกินกับน้ำจิ้มครับ
ว่าสูตรทั้งนี้บ่ใส่เกลือเว้ยอันนี้คือผู้ชมครับอีกเมนูหนึ่งนี่น้องครับเบิ้งครับนี่เสือเบิร์น
เสือเบิร์นเสือเบิร์น
มา อันนี้คือเมนูแรกนะครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมเด้อ ก้อยเสือเบิร์นต้องโทรมาจอง เมนูนี้ต้องจองอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมเสือเบิร์นอ้าวเมนูต่อไป จริงๆแล้วเราไปนั่งที่โต๊ะแหละแต่วันนี้เอาเมนูแบบออเดิร์ฟก่อน
นี่ เมนูนี้ยังก็ไอ้
ก้อยโคโลครับ
ก้อยเนื้อ
ก้อยโคโล
ก้อยโคโล
ครับ
ก้อยโคโลเหมือนกับก้อยโดดๆเลย
ก้อย
ดูเนื้อดูเนื้อพี่น้องเบิ้งเนื้อ เนี่ยที่ โอ้ยเส้นใหญ่แล้วก็ติดมีดเลยพี่น้องดูความสดใสวาวงามเลยเนี่ย
ก้อยโคโลนะก้อยโคโล
ก้อยโคโลไม่ถึงว่าคือจะผู้เดียวไปผู้เดียวโคโลอ่ะ
ไปคนเดียวโดด
ๆบ่ก้อยชิ้นใหญ่ครับก้อยชิ้นใหญ่
โคโลเคเลอ้าวคนละประเทศตัวนี้ อันนี้คือดูความสดความใสของเนื้อนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือเป็นการแบบต้อนโคโลเคเลตอนใหญ่ๆโอ้โห เขาเรียกว่าตอนตาเลือกโอ้เนื้อเรางามมีดีวะครับอันนี้เขาเรียกว่าก้อยโคโลว่าท่านดูเนื้อครับดูนะดูความใสของเนื้อเพิ่น กันแท่หน้าครับกันแท่หน้าอู้จันใหญ่ดินี่
จริงกับประมาณนี้ป่ะไอ้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้
นี่หัวใจครับ
หัวใจเนาะ เปรี้ยวสุกรลองมึง
เนื้อ
เอาเนื้อป่ะนี่เพิ่นเฮ็ดสมัยหน่อยๆเพิ่นก็เฮ็ดใส่ก้นยางแบบนี้แหละครับมุมยางเฮามาซื้อข้าวเหนียวอยู่พี่เฮาซื้อแต่ข้าวเหนียวเพิ่นเอานี่มาเฮาก็อิ่มแล้วครับร้านก็ได้พี่น้อง บ่ว่ากันเนาะอันว่าดอกคันบ่อายเนาะครับ นี่ฮะ ส้มเนื้อครับเนี่ย ส้มพอดีเลย พอดีเลย ใบมะกรูดครับขาดไม่ได้ก้อยต้องใบมะกรูดไม่ติดตัดข้าว อันนี้คือ โอ้ บีพกเลยเนี่ย โอ้ย ผมจนยางเดาคือว่าละนี่ เอา
ใส่ได้ไหมพี่เอาเลยใส่เต็มที่เลยครับ
เต็มที่รถสูตรเจ้าของละ เขาครัว สีสันเป็นพริกแม่งบานปาปริก้า ก้อยโคโลวะท่าน โอ้ คนอีสานเขาบอกว่า พอสอนเลยว่าจะกินอะไรให้กินเต็มปากเต็มคำกินแล้วก็กินให้มันเต็มปากเต็มคำมันไม่นะกินยิบกินยอมมันสิแบบมันสิบ่มังบ่มีว่าสั่นกินก็กินคำจังสี่เขาเบิ่งเอาว่าสิเป็นยังไง เอ๊ะรอยเลือดเลยบัดนี้ อย่าจื้อ หืดนี่บาดนี่ เอ๊ะเสร็จนี่ไหม เอ้ย จื้อว่าเจ้าบัตรนี่ ก้อยโคโลครับ
เอาโรยหน้าป่ะ
ครับโรยหน้า
โรยหน้าจังหน่อยเนาะ
ครับผม
โรยหน้าถ้วยจานนี่ไม่หน้าเจ้าของโอ้ย เอ๊ะคำโคโลเลยป่ะเนี่ย
แซ่บคนนี้แห้งตัวหอดเมียผม
ก้อยโคโลครับบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังเฮ้ยมันเป็นตายานเพิ่นไปมาขอจักหน่อยก็เจซูเมนผู้ใดกินเหล้าหลายๆสแตกเหล้าขาวหลายๆหรือว่ามันย่ำมันขึ้นมีปาร์ตี้ตื่นขึ้นมาบ่อยากแห้งตื่นขึ้นมาในร่างกายอ่อนเพลียบ่ฮู้สาเหตุแสดงว่าตับเฮาบ่ดีไปตรวจแล้วหมอบอกว่าไขมันคุณสูงนะคุณต้องออกกำลังกายเยอะๆนะเจซูมินครับขอไปซื้อเลย LINE @lp22 มาผมกินไปเนี่ยเอาฝากอ้ายเพิ่น
กล่องหนึ่งจักบาทเนี่ย
กล้องที่ปกติ15,000แต่ว่าคันขายตอนนี้ก็
50 บาท
เอา300 กว่าบาทเนาะครับ มันโดนซอกฟันแล้วมันจะเต็มลิ้นเต็มฟันแล้วมันงับขึ้นมาเลย
เนื้อเขาจะไม่เหนียว
เจอความขมความเข้ามาปั้นมา
แต่กล้องน้องย่ายนี่ร้านย่ายนี่มันบ่ใช่ส่วนเจ้าธรรมดานี่นะ
โอ้เข้าปากได้บ่นะน้อง โอ้ของแท้ป่ะพวกนี้ ของแท้
นี่พอได้ถ้าพี่ซื้อได้บ่ท่านพ่อผัวซื้อได้ ผัวนี่
<laughs> โอเคสุดยอด
จ้า
ก้อยโคโลแบบบ้านเฮาสดเลยสกเล็กเลยผู้จัดการอันนี้อยู่ประมาณกี่ร้อยนะ
129 ค่ะ ประมาณ
คือถือแท้แฟนครับผมมากินจริงนะ
อันนี้จานพิเศษ
อันนี้จานพิเศษนะอ๋อแต่ถ้าเป็นจาน
ใช่ แต่ว่าปกติที่ร้านจะขาย 129
โอเคถ้าเป็นจานพิเศษก็สั่งได้169หรือเนี่ยฮะสั่งเซตใหญ่เลยพิเศษเลยก็ได้นะครับ
ถ้า129นี่คุณอีทมันซื้อแบบนี้ไปขายที่ร้านได้เกือบ 4,000 เลยนะเนี่ย
โอ้หาบอกไปอ่ะเมนูต่อไปครับเมนูต่อไป มันเป็นเนื้อโคขุนได้เนาะเป็นเนื้อแบบบ้านเลยเนื้อกระโดนเนื้อแบบ บ้านเฮา เอาใช้ครกครับนี่ โอ้เนี่ยฮะดูการปรุงก้อยตำพี่น้องหรือว่าก้อยเหนียวครับ เราเคยไปกินที่ จังหวัดเลยนะจังหวัดเลยเมืองเลยสูตรลาบเหนียวเนี่ย อันนี้มาอยู่ที่นี่แล้วครับ ว่าไม่ตำบักฮุงว่ะ ได้ยินเสียงโคกนี่คือตำบักฮุงเลย ก้อยตำหรือว่าก้อยเหนียว วันนี้ครับ
โอ้ยายเข้าใจแล้วนี่แหละก้อยเหนียวนี่แหละ ที่เมียยายด่าดูๆนี่
ไม่หยัง
มันว่าตำตับตำปอดนี่ตำใส่กันร่วมกัน
โอ้ยอย่างน้อตำตาตำปอดบักพริกเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้เนื้อดำข้าวคั่วก็บ่ได้เฮ็ดให้เนื้อดำเพิ่นสิหั่นเครื่องในใส่ต่างหากถ้าเราใส่ <coughs> พริกลาบมันจะเป็นของเหนือไปเลย
จ้ะ
หั่นเครื่องในไว้ข้างๆนะครับเอาไว้เผื่อกินกับก็คล้ายๆทางเหนือแต่ว่ามันจะต่างกันกินกับแจ่ว
แจ่วขมไปพร้อมครับ
แบบนี้กี่บาทครับผู้จัดการครับอันนี้
129เหมือนกันค่ะ
จานนี้
แต่วันนี้ทำพิเศษค่ะ
พิเศษ
ใช่ค่ะ
พิเศษนะ
ตักได้เหมือนกันค่ะลูกค้า
อ๋อ
ไปร้านพี่อีทนี่ จานนี้ไม่ต่ำกว่า 4,000 นะ
โอ้หากระบอกโพด 3,500
3,500 บ่
เออบ่ฮอด
ของบ่ทันฮอดเนาะ
ก้อยพอก้อยแมง 4,000 บาท โอ้ หน้าตาออกมาอย่างนี้ เป็นการปรับหน้าตารสชาติพวกก้อยพวกยังให้มันฟิวชั่นเดียวกันด้วยเนี่ยเสร็จแล้ว
ครับประมาณนี้ครับ
เมนูก้อยเหนียวหรือว่าก้อยตำครับพี่น้องสูตรนี้เพิ่นเอา เครื่องในโปะข้างบน เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มเบิ้ง ขออนุญาตครับ คิดถึงลาบเหนือเนาะโจ้เนาะลาบเหนือนี่ลักษณะคล้ายๆนี่ฮะ ละลายในปาก ละลายเลยมันจะคงความหอมพริกกับขวดแต่ว่ามันต่างกันตรงว่ามันกินง่ายไม่ยำง่าย
จ้า
เดี๋ยวเราไปชิมที่โต๊ะครับว่าที่โต๊ะเวลามานั่งแล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชิมกันครับ ย้ายมาห้องแอร์แล้วครับผู้จัดการครับไม่มีอะไรบ้างแนะนำหน่อยอันนี้คือ
แจ่วฮ้อนน่องลายค่ะ
แจ่วฮ้อนน่องลายนะครับคือผมสังเกตอาหารที่ร้านนี้นะฮะ อย่างที่บอกดูเมนูนะครับผมจะให้ดูเมนูเมื่อกี้เอาไปไหนเมื่อกี้ผมสังเกตเมนูนี่ คือเหมือนกับห้องแอร์แต่ราคาข้างทางจริงๆฮะเพราะว่าผมดูเนี่ยฮะผู้จัดการนี่ลาบงัว89 บาทซกเล็ก89เริ่มต้น89 บาทแต่เป็นห้องแอร์ให้นั่งเลยมีหลายอย่างเนี่ยอย่างเช่นไอ้ตัวนี้290นี่ฮะเซตเนี้ยมีอะไรบ้างฮะมีเซตน่องลายแล้วก็ผักแล้วก็มีหม้อมาให้ แล้วมีอันนี้คืออะไร
ก็เป็นเนื้อใส่หมักใส่ไข่
ใส่ไข่แล้ว
ใช่
นี่ครับผู้ชมอ๋ออันนี้คือหมักไข่มาให้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับผู้จัดการคล้ายๆชาบูแต่เขาบอกว่าไม่มีน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนให้ด้วย ซี่จังซี่ ลวกคือก๋วยเตี๋ยวนี่ครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวต้องรอให้ร้อนซะหน่อยขออนุญาตด้วยครับ อันนี้เนื้อนะขอชิมก่อน ขออนุญาตจิ้มน้ำจิ้มของเขานะครับ นี่มันหอมยังกระโจกหอมขิงคืออย่างนั้น
มีข่า
มีข่า
มีตะไคร้
โอ้อันนี้ดี
ตะไคร้
น้ำจิ้มอร่อย จะเป็นแจ่วฮ้อนหรือจะเป็นชาบูมันขึ้นอยู่กับน้ำจิ้มได้เลยเงาะตัวนี้ฮะแซ่บอันนี้แซ่บ และตัวนี้ฮะคือบอกว่าเป็น signature อีกอย่างหนึ่งครับน้องผัดจังโก้นี้ก็ มาจากทางเชียงคานมาจากทางจังหวัดเลยขออนุญาตชิมนะผู้ชมมันจะใช้น่องลายทำแล้วก็
กับผักสมุนไพรค่ะ
โอ้แซ่บรสชาติเข้มข้น อันนี้น่าจะใส่เพี้ยเข้าไปด้วยมันทำให้มันมีความขมนิดๆแล้วก็มาตัวนี้ครับปลาหมึกหรือว่าหลอดลมตัวนี้โอ้โหหายากในตัวหนึ่ง
ต้องสั่งจองเท่านั้นเพราะว่าตัวหนึ่งมีไม่เยอะ
ราคาไม่สูง
อันนี้หลอดลมตัวนี้ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ปกติหายากค่ะพี่ไม่ค่อยมี
ใช่ใช่
เพิ่งเอามาวันนี้เลยประมาณ 90 บาท
ร้านพี่อีท
90 บาท
90 บาท
90 บาท
อุ้ย
ร้านพี่อีทเดี๋ยวว่าหลอดลมเลยหลอดดูดน้ำ70 บาทแล้วอ่ะ
เอ้ยอันนี้มึงอึดอัดอะไรกูปะเนี่ยแล้วตัวนี้ครับยายโจ้อันเดียวกันไหม
อันนี้คือ ไม่อันนี้โยย
อันนี้จะ
อันนี้โยยโยยโยยโอ้โห นี่อะไรโยยเคยไปกิน อันนี้ บ่าวบอยเขาเจ๋งว่ะ
กาฬสินธุ์ก็มีนะบ้านพี่อีทที่ทำโยยอ่ะยายเคยไปกินก็สโลแกนเขาบอกกินแล้วหอนนอนไม่ได้นะ
คืออะไร มันมาต้นน่ะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้อุเพียค่ะ
อูเพียแห้ง
ใช่
เฮ้ย
อุเพียเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อย
อันนี้เพิ่งเคยกินอูเพียแบบนี้ใส่น้ำมันด้วยป่ะเนี่ย
ใส่เพียค่ะ
เฮ้ยพี่น้องครับอูเพียแบบนี้เพิ่งเคยกินใส่ข้าวคั่วน้ำ บ่เคยกินแบบนี้ อูเพีย มันสีเหนียวๆมันจะมีข้าวคั่วใส่น้ำ อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เขาเรียกว่าใส่ขอดมันวะต้มขมใส่ขอด พี่น้องเบิ้งเลย สังเกตว่าอาหารอีสานเราเนี่ยจะขาดข้าวคั่วไม่ได้
จ้ะ
ความหอมคือเอกลักษณ์ข้าวคั่วพริกป่นเนี่ยเนาะ
เหมือนถ้าเป็นทางเหนือก็จะเป็นมะแขวน ก็จะจัดเรียก
นุ่ม บ่เหนียวขมอำลำ โอ้ อย่างที่บอกครับการยกระดับร้านอาหารอีสานมันเฮ้าเนาะต้องขอบคุณบ่าวบอยซอยถี่นะครับตอนนี้7 สาขาแล้วหลายจังหวัดไปได้โทรหาได้หรือว่า search ใน Google ได้จนเรามีโอกาสได้มาอยู่ลาดกระบังผมอยู่ทางกรุงเทพก็เลยได้มีโอกาสได้มารีวิวเนาะ
จ้ะ
เอาผู้จัดการครับแนะนำเนี่ยเปิดจักโมงหอจักโมง
ร้านจะเปิด 11 โมงค่ะถึง 5 ทุ่มเปิดบริการทุกวันค่ะไม่มีปิด ร้านจะอยู่ถนนเคหะร่มเกล้าค่ะติดกับปั๊มปตท
เปิดตั้งแต่
เปิดแมปได้เลยค่ะ
เหมือนกับว่ากินในห้องแอร์แต่ว่าราคาข้างทาง
ราคาข้างทางจ้ะ
เนี่ยมันแบบเนี้ยถึงเลย
จ้ะ
ถึงพริกถึงขิงถึงมันเฮ้ามานั่งปุ๊บเสิร์ฟผักเสิร์ฟยาแบบนี้ โอ้ยังบ่แล้วตัวนี้อันนี้คือไอ้
จุออดหลอดค่ะ
จุออดหลอดผสมผสานสไตล์ญี่ปุ่นโอ้ยตากล้องเท่านั้นแล้วตากล้องมาช่วยชิมหน่อยโอ้อันนี้ก็จะมีอย่างนี้ครับก็จะมีขี้ริ้วอยู่ผ้าขี้ริ้วห่อเข้าไปแทงเนื้อเนี่ยก็จะห่ออันนี้ก็จะมีเนื้อมีบักพร้าวจัดด้วยลูกโดดข้างในแล้วก็ด้วย30 กีบข้างใน โอ้โห น้อง
ครับ ผมครับ
คำหนึ่ง ก็จะมี เสือร้องไห้อยู่ข้างในโอ้ยหันหากล้องตัวหันออกไปใส่ <laughs> โอ้เข้าท่ามากๆสาขาลาดกระบังเนาะเปิดตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 ทุ่มนะครับหรือโทรเข้ามาได้เปิด Google ได้เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์ว่าบ่าวบอยซอยถี่ลาดกระบังนะครับมาที่นี่ได้อย่างที่บอกนะครับช่วยกันนะครับซอยกันอุดหนุนอาหารไทยอาหารอีสานนะครับเชิดชูให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับพี่น้องเมื่อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณบ่าวบอยซอยถี่ที่อยู่ต่างจังหวัดและขอบคุณผู้จัดการนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับพี่น้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ